ปัญหาหนึ่งของ caregiver นี่ก็ที่มักจะเจอกันก็คือเกี่ยวกับพวกเรื่องความกตัญญูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันมันจะค้ำค้ำคอไว้ <laughs> ค้ำการตัดสินใจไว้เวลาเราจะตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างบางทีไอ้คำคำนี้มันจะวนกลับมาหาเราอะ
อืม
เนาะว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันจะไม่กตัญญูหรือเปล่าโจมีมีปัญหากับพวกเรื่องพวกนี้ไหม
อืม ตัวเองไม่มีนะคะแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าบางทีที่ ที่เราโดนคำพูดอะไรบางอย่างที่มันกระทบใจเรา
อืม
หรือว่า
ครับ
สิ่งที่สังคมให้ค่านิยมเนาะว่ากตัญญูจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราก็ถามตัวเองกลับก็ได้ว่าแล้วใครให้คะแนนเราอ่ะ อืม
อืม
มันก็คือตัวเรา
ครับ
คนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เรากำลังพบเจออยู่เลย
อา
อืมถ้าเราทำตามที่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราเป็น
ครับ
คนที่มีความทุกข์คือใครก็คือเรา อืม
อืมๆ
ตรงเนี้ยก็ต้องพิจารณาด้วยว่า
ครับ
เราทำได้ไหวแค่ไหน อืม ค่ะ
อืมๆ
แล้วก็จริงๆแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดน่ะ ก็คือคนที่ป่วย ไม่ใช่ตัวเรา ตรงนั้นน่ะก็เป็นการที่เรียกว่าดูแลตัวเองเหมือนกันว่าบางคนผู้ดูแลก็อาจจะแบบเหมือนกับจมลงไปกับความรู้สึกของคนป่วย
อา
ว่าเขาทุกข์มากเลย เขาจะต้องแบบเครียดมากเลย แล้วทำให้เราเศร้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตรงนี้เหมือนกับว่าการที่ทำให้การที่เราดูแลใครคนใดคนหนึ่งอ่ะควรจะทำให้เราเติบโตมากกว่าที่จะทำให้เรารู้สึกทุกข์อะค่ะ
อืม
อืม
ครับครับ
คือการที่ได้ย้อนกลับมาคุยกับตัวเองเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอมันเป็นสิ่งที่ดี
อืม
อืม เอาไว้ยกยกตัวอย่างอันนึงว่าตอนที่โจดูแลป๊าแรกๆอะค่ะ เหมือนกับว่าเราก็ต้องชวนเขาคุยฝึกสมองเนาะ และการที่เขาเป็นแรกๆอะเขาจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะค่ะ แค่ถามว่าวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะไม่รู้แล้วว่าคือพรุ่งนี้คือวันอะไร
เออ อืม
อืม อันนี้สีอะไร ถามสีนั้นไปหยกๆ หยิบสีนั้นสีเดิมขึ้นมาใหม่เขาตอบไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อา
ตอนนั้นโจอารมณ์เสียมากเลยค่ะ หงุดหงิดมาก อืม
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมจำไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็เอ๊ะขึ้นมาอีกว่า
อืม
เราทำอย่างนั้นไปอ่ะ เราก็เครียด เขาก็เครียด
อืม
ตัวคนที่ทุกข์ที่สุดน่ะคือเขา แล้วเราล่ะ ใช่ไหมคะ เนี่ยโจก็เปลี่ยนใหม่เลยว่าแบบ เขาทำไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ อืม
อืม
เขาทำไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อืม แค่เขามีความสุขก็ดีแล้วไง อืม
เออๆครับ
เนี่ยค่ะ โจก็มองมุมนั้นว่า เพราะฉะนั้นนะสิ่ง สิ่งที่คนที่เป็น caregiver ควรจะใส่ใจมากที่สุดเลย อย่างที่บอกว่ารับผิดชอบความ ความสุขของตัวเอง อืม แล้วก็ให้ผู้ป่วยรับรู้ด้วยว่าเขาก็รับผิดชอบในส่วนที่เขาทำได้ด้วยเช่นกันนี่ว่าก็คือเมตตากันน่ะอืม
อืมๆ อืม ครับครับ
อยู่ด้วยกันอย่างนี้ดีกว่าค่ะอืม
อืมคือต่างคนต่างก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบความสุขของตัวเอง
ใช่ ใช่
เออ
ค่ะอืม
ครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราก็หนึ่งก็คือเราก็จะไปฟังคำพูดของคนอื่นอะเนาะ
ใช่อืม
เออคนอื่นพูดอย่างนั้นอย่างงี้เราก็เอาคำเอาคำพูดของเขามามาสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองอีก
ใช่
ในขณะเดียวกันเอ่ออะไรล่ะ ความคาดหวังที่เราลงไปให้ผู้ป่วย
อืม
หรือบางทีไปคิดแทนเขาอะว่าเขาจะต้องทุกข์ใจนู่นนี่นั่น
ใช่
มันก็จะทำ มันก็จะบั่นทอนตัวเราเองอีกใช่ไหม
ใช่ ค่ะ อืม
อืม ๆ ใช่ เพราะว่าเข้าใจเลยนะว่าคนที่ดูแลพ่อแม่ อย่างเงี้ย เป็นลูก ๆ อย่างเงี้ย บางทีเขา เขาก็คงจะรู้สึกสงสารพ่อแม่อะ
ใช
เช่น
่
พ่อแม่พูดไม่ได้ พ่อแม่นู่นนี่นั่นไม่ได้ อย่างเงี้ยบางทีเราก็จะ
อืม
เราก็จะเอาใจเราลงไปคิดถึงความทุกข์เขา
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ตัวเองเราทุกข์ด้วยใช่ไหม โจก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ แรก ๆ ก็เป็นค่ะ แต่ว่าพอสักพักก็แบบ
อืม
เฮ้ย ก็คือนี่แหละ อย่างที่บอก เขาทุกข์สุดแล้ว เขานี่แหละทุกข์ที่สุดแล้ว
อืม
อืม
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
เราอะไม่ต้องไปเติมความทุกข์ หรือเติมบรรยากาศที่มันเป็นความทุกข์เพิ่มไปอีกหรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออๆเพราะเขาก็เจออยู่แล้วเนาะเออๆ
เขาเจออยู่แล้วแล้วก็ถ้า ถ้าเขาจะไม่ดีขึ้น หรือถ้าเขาจะเป็นไง มัน มัน แล้วมันเป็นยังไงอะ
ครับ
ใช่เปล่า อืม
ครับอืมๆ
ทำเท่าที่เราทำได้สิ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเออ
อืม
แล้วอย่างกรณีเราฟื้นฟูเขามาก ๆ แล้วเกิดว่าเขาไม่ดีขึ้นนู่นนี่นั่นน่ะ
ค่ะ
บางทีบางคนก็จะมีอารมณ์ประมาณแบบ
ใช่
หนึ่ง อย่างที่บอกเนาะ ก็คือ blame เขาด้วย ว่าเขาด้วยบางทีโทษตัวเองด้วย
อืม
ฉันดูแลไม่พอหรือเปล่า
อืม
ทำไมเขาไม่ดีขึ้นสักที
อืม
โจก็ อันนี้ อันนี้เราก็ต้องใช้วิธีคิดแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม?
ใช่ ก็วางใจอะว่าแบบ อืม เขาดีได้แค่นี้ เรียกว่า ตอนแรกจากที่ต้องใส่อะ ใส่สายอาหารมาถึงตอนนี้ได้
อืม
นี่เรียกว่ากำไรแล้วนะ
อา
อืม ใช่ถ้าเขาจะดีขึ้นมากไปกว่านี้อีกก็เป็นเรื่องน่าชื่นใจ
ครับ ๆ อืม
เงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาจะไม่ดีขึ้น เขา เขาก็ เราก็ดูแลเขาไปอะ อย่างที่มันเป็นอย่างนี้แหละอืม
อืม ครับ
ใช่
ๆเพราะบางทีเขาอาจจะไปตั้ง goal ว่าจะต้องกลับมา
ใช่
ปกติ
<chuckles> อันนั้นน่ะจะเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยเพราะว่ามันทำให้ตะเกียกตะกาย
อา ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปสู่เป้าหมายอันนั้นใช่ แต่ว่าเรามองเขาในแต่ละวันว่า
อืมๆ
ให้เขารู้สึกดีขึ้นในแต่ละวัน แล้วชื่นชมกันได้ในแต่ละวันด้วยเป้าหมายสั้น
ครับ
ๆ น่ะ
อา
อืม
ครับ
มันก็สนุกกว่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับเออ อันนี้น่าสนใจ ก็คือว่า
ใช่
พยายามมีความสุขกับเป้าหมายสั้น ๆ ว่าดีขึ้นสั้น
ใช่
ๆ เนาะ แต่ถ้าเราไปตั้ง
ใช่
ตั้งไว้ว่า เขาจะกลับมาแข็งแรงเหมือนที่เขาเคยแข็งแรง อย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โฮ อย่างเงี้ยเราจะไม่พึงพอใจสักที
ใช่ค่ะ อืมเพราะ
อาๆ
ทเท่าที่โจ๋มองป๊า โจ๋ก็รู้สึกว่า อุ๊ย เราภูมิใจตัวเองมากแล้วนะ เพราะว่าจากตอนแรกเขาแบบแมบเลยแทบจะติดเตียงแล้วอะ
ครับ
ตอนนี้คุยกับเรารู้เรื่องแล้ว
อืม
ผ่านไป สี่ ปี ใช้เวลาเกือบ สี่ ปีกว่าป๊าจะบอกได้ว่า
ครับ
เขาจะเข้าห้องน้ำเพราะอุจจาระหรือปัสสาวะ
อื
อย่างเงี้ย จากตอนแรกบอกไม่ได้เลย
มครับ
ราดด้วยราดบ่อยมาก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
อืม ซึ่งการที่คนป่วยทำเลอะเทอะบ่อยๆ อันนั้นก็ <chuckles> คนดูแลก็อาจจะหงุดหงิด
อา
ด้วย อะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคเราก็ทำใจทุกครั้ง ถอยกลับมาก่อนทุกครั้ง แล้วก็แบบไม่เป็นไร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เออ เขาไม่ผิดอะไรนะที่เขาจะเป็นแบบนั้น
เออๆครับ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าเวลาเขาทำอะไรเลอะเทอะ ตัวเขาก็รู้สึกผิดด้วยอะเนาะ
ค่ะ เขาก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วค่ะอืม
ใช่ไหม เอ
ค่ะ
อ ๆ ครับ โอ้ ก็มัน แสดงว่า สี่ ปีนี่มันก็ต้องค่อย
อืม
ๆ เรียนรู้ไปเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นความสุข เป็น เป็นโมเมนต์ที่ดีอะใน
เอออือๆ
ในทุก ๆครั้งอะว่าแบบเฮ้ย
ครับ
มันมีการพัฒนาการเกิดขึ้นเล็ก ๆ เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ ครับ นี่แสดงว่า สี่ ปีมานี่เรียนรู้อะไรในการดูแลคุณพ่อมากที่สุดเลยในฐานะของแบบ
อืม
caregiver คนหนึ่งครับ
การวางใจค่ะอืม
การวางใจอือ
ใช่อืม
ๆ ๆ
ทำใจได้เลยว่าแบบ สิ่งที่ทำมันดีที่สุดแล้ว อืม ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เนี่ย
อืมๆครับ
มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดอืม
อื
เราก็วางใจได้
มๆ ครับ
ค่ะเขาจะไม่ดีกว่านี้ เขาจะแย่กว่านี้ หรือว่าคนอื่นจะพูดอะไรในสิ่งที่ไม่เข้าหูเราอะ
ครับ อืม
เราวางหมดเลย อืม
อื
ค่ะอืม
ม ๆ ก็คือให้วางใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะถอยกลับมาก่อนทุกครั้ง
อืมๆ ครับ
อืม ว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด พี่เลี้ยงลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือป๊าต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆครับ
เอ่อ จะไม่เป็นคนที่รีบกระโจนลงไป แต่ว่าถอยให้ตัวเองกลับมาตั้งหลักก่อน
อืม
อืม ว่าใจเย็นๆ คิดก่อนว่าตอนนี้เราอะต้องสงบก่อน
อืม
อืม แล้วถึงจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป
อา
อืม อย่าเพิ่งเดินไปข้างหน้าถอยกลับมาก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมให้ตัวเราพร้อมก่อน
ม ๆครับ
แล้วก็ค่อยคิดเรื่องอื่น
ครับ
เนี่ยค่ะ
อืม ครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีอยู่ในช่วงเศร้าก็กระโจนไปกอดความเศร้าไว้ อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
แล้วบางทีมันก็แก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ หรือไม่ก็รีบไปทำอะไรบางอย่างที่แบบ โดยที่มันไม่จำเป็นน่ะอืม
ครับ
รีบ รีบแบบว่ามันจะต้องทำแบบนี้ มันจะต้องทำแบบนั้น ฉันจะต้องรีบเอาเขาไปทำอะไรบางอย่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งบางทีมันแบบ
เออๆ
มันเปลืองแรงเนาะ ก็กลับกลับมาตั้งหลักก่อน
ครับ
เออ ว่าแบบบางทีไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อย หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำขนาดนั้นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมๆ ครับ
ค่ะ
นี่คือจริง ๆ แล้วถ้าในฐานะของ
อืม
caregiver คนหนึ่ง ถ้าต้องบอกกับ caregiver คนอื่น ๆ นี่ ก็น่าจะบอกว่า ให้ อยากให้เขาเมตตาตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะรักตัวเองเยอะๆ
ใช่ไหม?
อืมใช่
เออ ครับ
มันจะมี caregiver หลายแบบนะคะ อย่างแบบอ่ะ
ครับ
อย่างคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกัน ใช่ไหมคะ
อืม
ว่าแบบ โอ๊ย ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันจะต้องดูแลเขา มีตกอยู่ในความเศร้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือขอให้รักตัวเองเยอะๆ แล้วก็อยากให้เขามองภาพค่ะว่าสักวันหนึ่งถ้าเขาไม่มีคนที่ดูแลคนนั้นอยู่แล้ว
อืม
เขาอยากให้ตัวเองอ่ะมีชีวิตอยู่แบบไหน อืม
อา
แล้วก็คงสิ่งนั้นเอาไว้ในทุกๆวันได้เลย
ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาจากไปค่ะอย่างเช่นโจ๋อะมองว่ายังไงเราก็มีงานทำ
อืม อาครับ อืม
มีชีวิตของตัวเอง
ครับ
มีเวลาในการออกกำลังกายด้วย เงี้ยค่ะ เราก็ทำสิ่งนั้นแหละ
อืม ๆ ครับ
ไปในทุกๆวัน ในขณะเดียวกันเราก็ดูแลเขาด้วย
อา
เงี้ยค่ะแล้วเราก็มองภาพตัวเองในช่วงที่เขาไม่อยู่ด้วยว่า
ครับ
อ๋อ ถ้าเราไม่มีเขาอยู่แล้วอะ
อืม
อืม เราก็จะไปใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้
ครับ
อืม แต่ไม่ใช่หมายความว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้
อืมครับ
แต่ว่าแค่ยังไม่เต็มร้อยเท่านั้นเอง
ครับ อา
เนี่ยค่ะ
ครับเออ นี่น่าสนใจเพราะว่าคนเป็น
ค่ะ
caregiver ช่วง ช่วงระหว่างดูแลเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าไม่ ไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นเลยที่เป็นชีวิตของตัวเองอะ
ใช่
เช่น เคยมีน้องบางคนบอกว่า ไม่กล้าแม้กระทั่งไปดูคอนเสิร์ต อย่างเงี้ยไม่กล้ามีความสุข
อืม อืม
เพราะว่าพ่อป่วยอยู่ที่บ้าน อย่างเงี้ยซึ่งจริง
อืม
ๆ สำหรับโจ๋นี่ไม่ใช่เลยใช่ไหม?
ไม่ใช่เลยค่ะ รุม
เออ
คือความรู้สึกผิดน่ะมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายจริง
ครับ
ๆ อืม คือถึงเราจะรู้สึกผิดหรือว่าอะไรไปอะ
อืม ๆ
เขาไม่ได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
อืมๆ
แต่กลับทำให้ตัวเราเองนี่แหละที่ทำร้ายตัวเองอยู่
ครับอืม
อืม เรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ค่ะ มีสิทธิ์เต็มที่ด้วย อืม
อืม มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เออ
อย่าง ตอนนี้คุณป้าโจเข้าโรงพยาบาลอยู่ค่ะอืม
ครับ
โจก็มาทำงานเนาะ เออ มา มานั่งคุยกับ
เออ
กับพี่ประสานใช่ไหมคะแล้วก็มีออกไปกินข้าวกับเพื่อนบ้าง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่ในขณะเดียวกันก็ไปดูแลป้าในช่วงเวลาที่เขาให้เยี่ยม
ครับ
เงี้ยค่ะอืม
ครับ
ไปไปหาพ่อด้วย
เออ
ไปเยี่ยมพ่อที่ศูนย์ด้วยในตอนนี้
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับใช่เพราะว่าบางคนเหมือนแบบอย่างที่เมื่อกี้บอกอะ
อืม ค่ะ
ไม่กล้าแม้ไปดูคอนเสิร์ต บางคนก็
ใช่
ไม่กล้าไปเที่ยว
อืม
บางคนก็บอกว่า อะ ฉันจะกัดฟันยอมทิ้งงาน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาดูแลพ่อแม่
อา ใช่
เพราะรู้สึกว่าเออ
อืม
มันเป็นช่วงของการแสดงความกตัญญู แต่ว่า
อา
เราลืมคิดไปว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งพ่อแม่ของเรา
ใช่
หรือคนดูแลของเราเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย
อืม
เออ แล้วชีวิตเราจะ จะยังไงใช่ไหม
ใช่ แล้วพอเราทำอย่างนั้นมาก ๆ เข้าอะว่า ฉันไม่มีสิทธิ์มีความสุขฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้อะ
เออ ครับ
สุดท้ายอะมันจะกลายเป็นการที่เราโทษทุกคนบนโลกนี้ อืม
อืม ๆ
สิ่งนี้ทำให้ฉัน
อา
เป็นแบบนั้น เพราะฉันต้องมาดูแลเขาไง
เพราะ ใช่ๆอา
ฉันถึงได้เป็นแบบนี้ ถึงได้ย้อนกลับมาคำนั้นแหละค่ะว่า เราอะรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อื มๆครับ
ตรงนั้นเป็นความสุขของเราที่เราต้องรับผิดชอบ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ค่ะ
สมมุติอยู่กับพี่น้องหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็จะเทียว
ค่ะ
เที่ยวแบบพาลโทษคนอื่นเนาะ
ใช่
เนี่ยก็แกโชคดีแกได้ไปทำงานข้างนอก
อืม
อะไรเงี้ยแกก็ไปมีครอบครัว
ใช่
ไอ้ฉันเนี่ยต้องมาทนลำบากอยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้เนาะ
ซึ่งไม่ได้มีใครบอกให้ทำ <chuckles> ไม่ได้มีใคร
เออ
อาจจะไม่มีใครบอกให้ทำขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย
ๆครับๆ
หรือถ้าเขาบอกให้ทำขนาดนั้นจริง ๆ เราเลือกได้ค่ะ อืม
อืมๆ
เราไม่ต้องทำขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับๆ หรือ แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าต้องทำก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เว้นช่องว่างให้ชีวิตตัวเองบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะมีเวลาให้ตัวเองบ้างค่ะ
อืม ๆ
เรามี เรามีสิทธิ์ที่จะมี คือบางคนบอกว่าแม้แต่นอนกลางวันยังไม่กล้านอนเลย อย่างเงี้ย
เออ
อืมใช่อืม
ใช่ๆเพราะว่า อืม ใช่ เพราะว่าเข้าใจว่าหลาย ๆ คนก็เป็นอย่างงั้นนะ
ใช่
ครับๆ
อืม
ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ พอมันต้องอยู่กับความทุกข์ มันอยู่ไม่ได้นานขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
มันจะกัดกินเราอะ <chuckles>
ก็คือว่าแน่นอนแหละมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแต่ถ้าเราสามารถใส่ความปกติ
ใช่ อืม
ในแบบชีวิตที่เราอยากจะเป็นบ้าง
อือฮึ
เออ อันนั้นมันมันก็ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสหายใจได้
ค่ะ ใช่
ได้ลึกขึ้น
ๆ เหลือพื้นที่ให้ตัวเองบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ได้อยู่กับตัวเองบ้างอืม
ครับครับ ครับเอาละครับ ผมเข้าใจว่าวันนี้คุยกับโจ๋นี่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูก ๆ มาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าลูกที่กำลังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ หรืออาการป่วยแบบนี้ หรือว่าความไม่สบายเป็นแบบนี้อาจจะยังไม่เกิดกับพ่อแม่ก็ได้เนาะเออแต่ว่าเราสามารถที่จะเอา
ค่ะอืม
scenario แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ลองมาทาบกับชีวิตตัวเองบ้างว่า จริง ๆถ้าตัวเองเจอแล้วเนี่ย
อืม
ตัวเองจะมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้ยังไงนะครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องที่เราคุยอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง how to ในการดูแลพ่อแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ แต่มันเป็นเรื่องการดูแลใจเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยน่า น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญที่สุดนะครับ คิดยังไงว่าดูแลไปด้วยแล้วทำให้ตัวเองสามารถมี มีชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยเนาะ
ค่ะอืม
ครับ อันนี้ยังโชคดีเพราะว่ายังไม่ต้องไปเจอเรื่องภาวะทางการเงินเออ
ใช่
ถ้าสำหรับ
อืม
สำหรับบางคนนี่ โอ้โห ต้องรับภาระทางการเงินด้วย
ค่ะ ใช
ต้องรับภาระทางด้านจิตใจด้วย
่
โอ้โห มันจะประดังประเดเข้าไปเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณโจมากๆนะครับที่มา
ขอบคุณค่ะ อือฮึ
เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอืม
ขอบคุณครับบุพการีที่เคารพคู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ